โรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ในประเทศไทย ทุกคนก็ทราบใช่ไหมครับว่าประเทศไทยเนี่ยตั้งอยู่ในเขตร้อนนะครับเป็นเขตที่มีแสงแดดมากนะครับเหมาะกับการที่เราจะสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ ก่อนอื่นผมจะขอแบ่งปันก่อนว่าในประเทศไทยเนี่ยทั้งประเทศเนี่ยนะครับมีความต้องการใช้ไฟฟ้าอยู่เท่าไหร่มาดูตามรูปนี้ จากรูปที่เห็นนี้คุณจะเห็นว่ากำลังผลิตไฟฟ้าในประเทศไทยเนี่ยมีปริมาณเท่ากับ 55,117 เมกะวัตต์นะครับเป็นผลรวมของโรงไฟฟ้าทั้งหมดในประเทศ ซึ่งประกอบด้วยโรงไฟฟ้าชนิดต่างๆ แต่ว่ากำลังไฟฟ้าที่ใช้อยู่ในประเทศไทยทั้งหมดเนี่ยนะครับมีปริมาณเท่ากับ 34,317 เมกะวัตต์ตามตัวหนังสือสีแดง แล้วโรงไฟฟ้าในประเทศไทยที่บอกว่า 55,117 เมกะวัตต์เนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้าง เป็นส่วนของโรงไฟฟ้าของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตหรือว่า Egat ที่เป็นพื้นที่สีเหลืองเนี่ยจำนวนสัดส่วนอยู่ที่ 27% แล้วก็เป็นโรงไฟฟ้าเอกชนขนาดใหญ่หรือเรียกว่า IPP เนี่ยอยู่ที่ 24% แล้วก็เป็นโรงไฟฟ้าขนาดเล็ก SPP เนี่ยอยู่ที่ 20% แล้วก็เป็นโรงไฟฟ้าขนาดเล็กมาก VSPP ที่เป็นพื้นที่สีม่วงเนี่ยนะครับ 4% แล้วก็เป็นพื้นที่สีฟ้าที่เรา import ซื้อไฟฟ้าจากต่างประเทศเนี่ยอยู่ที่ปริมาณ 11% แล้วก็เป็นโรงไฟฟ้า IPS 14% โรงไฟฟ้าที่เราผลิตไฟฟ้านี่นะครับสัดส่วนการผลิตไฟฟ้าถ้าเราจำแนกตามเชื้อเพลิงที่เราใช้เนี่ยนะครับเราสามารถแสดงรายละเอียดได้ตามรูปภาพนี้โรงไฟฟ้าของเราส่วนใหญ่เนี่ยจำนวน 58% เนี่ยนะครับในพื้นที่สีส้มเนี่ยใช้ก๊าซธรรมชาติเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้านะครับส่วนลำดับที่2ก็คือโรงไฟฟ้าที่ใช้ถ่านหินนำเข้าหรือลิกไนท์เนี่ยในการผลิตไฟฟ้าตามพื้นที่สีน้ำตาลเนี่ย จำนวน 18% เราซื้อไฟฟ้าจากต่างประเทศเนี่ยปริมาณ 11% ตามพื้นที่สีฟ้าแล้วก็เราใช้พลังงานหมุนเวียนในการผลิตไฟฟ้าเนี่ยตามพื้นที่สีเขียวเนี่ยปริมาณ 10% ซึ่งโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยจะอยู่ในพื้นที่สีเขียวนี้ด้วยแล้วก็โรงไฟฟ้าพลังน้ำปริมาณ 3% จากการที่เราบอกว่าประเทศไทยเราอยู่ในพื้นที่ที่เหมาะที่จะใช้โรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ในการผลิตไฟฟ้าเนี่ยนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ย ประเทศไทยเราก็มีโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยกระจายไปทั่วประเทศเลยเกือบทุกจังหวัดในประเทศไทยเราสามารถจะเห็นโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ในประเทศไทยเนี่ยตามแผนที่ประเทศไทยนี้ซึ่งโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์จำนวนทั้งหมดที่เรามีในประเทศไทยเนี่ยกำลังการผลิตประมาณ 3,134 เมกะวัตต์เนี่ยเรามีโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 10% ของปริมาณไฟฟ้าที่เราใช้ในประเทศไทย เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าโรงไฟฟ้าโซล่าของเราในประเทศไทยเนี่ยยังไงก็คงจะไม่เพียงพอต่อปริมาณความต้องการใช้ไฟฟ้าของทั้งหมดในประเทศไทยแต่ กระทรวงพลังงานก็มีแผนที่จะส่งเสริมการสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์เพิ่มขึ้นในประเทศไทย ซึ่งต่อไปก็คงมีปริมาณกำลังการผลิตมากกว่า 10% ถ้าคุณสนใจสาระความรู้ดีๆแบบนี้เกี่ยวกับด้านพลังงานหรือระบบไฟฟ้าหรือโรงไฟฟ้า คุณสามารถติดต่อได้ทาง 3 ช่องทางก็คือทางเพจ Facebook ZERO Energy หรือทาง Line @EM Group นะครับ ซึ่งส่งข้อความเข้ามาเดี๋ยวจะมีแอดมินคอยตอบคำถาม และให้ข้อมูล และช่องทางสุดท้ายก็คือเว็บไซต์ emgroup.co.th